สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผม โอ้ย เส้นทางมาขายของครับผม เส้นทางชนบทประเทศไทยครับ ตอนนี้ผมกำลังออกจากบ้านท่าตะแหลวครับ ท่าตะแหลวสิทะลุออกเข้าไปในอำเภอเขมราฐครับผม แต่ว่ามันสิเป็นเส้นทางลัดนะพี่น้อง มื้อนี้ก็ โอ้ย ฝน มื้อคืนก็ฝนตกก็บ่แฮงปานใดดอกครับ ก็พอมีน้ำหงน้ำขังนำถนนหนทางนี่ล่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็กำลังตกลิ่นๆ อยู่พี่น้อง ฝนกำลังตกลิ่นๆ ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเลยครับผม ท้องไฮ่ท้องนา ตอนนี้เพิ่นก็กำลังหว่านข้าว แต่ว่าถามยายเฮียนว่าหั่น เพิ่นว่าถ้าฝนนี่ล่ะ เพิ่นว่ากล้าเพิ่นพอดำแล้ว <laughs> ถ้าฝนอยู่ครับ เส้นทาง เอ้ย อาจสิเสียงดังแน่เด้อพี่น้องเด้อ เสียงดังแน่จักหน่อย ขออภัย ขับมอเตอร์ไซค์เนาะครับเนาะ มอเตอร์ไซค์พ่วง <laughs> ของกะเริ่มสิเบิดนะครับ เหลือบ่หลาย เหลือต้นหอม มีบัวบักซี่นี่ละ ซึ่งห้อยน้ำไหลโศกจักหน่อยครับ โอ้ย เอ้ย ฝนตกลิ้นครับผม ฝนตกลิ้น ให้เพิ่นมาก่อน เพิ่นไปก่อน เพิ่นมาก่อน ครับผมพี่น้อง ถ้าตรงไปนี่ก็สิไปบ้านโนนเตาถ่านครับ โนนเตาถ่านแล้วก็ลัดออกขึ้นไปอำเภอเขมราฐได้คือกันครับผม แต่ว่านี่เป็นเส้นทางลัดครับ เส้นทางลัดจากบ้านท่าตะแหลว ลัดขึ้นไปอำเภอเขมราฐคือกันครับ เดี๋ยวไปเบิ่งถนนหนทางนำกันครับผม ฝนตกกะสิจักหน่อยหนึ่ง ลำบากจักหน่อยหนึ่งครับ แต่ว่าสิ่งที่ได้แลกกันมาก็คือความสวยงามครับผม ข้าวเพิ่นก็กำลังหว่าน มันก็แห้งแน่นะครับ ฝนบ่ตก ตกมื้อนี้ก็พอลิ่นๆ ข้าวเพิ่นก็หว่าน เออเออโอ้ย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  โอ้ย เดินทางต่อครับผม โอ้ย เดือดตนรถเด้อพี่น้องเอ้ยไป ก็สวยงามร่มรื่นดีครับผม ไอ้ยา เอ้ย โอ้ย ฝนลง มาสิค่อยๆขี่ ฟังเบิดอารมณ์ ทางก็สิเป็นประมาณนี้แหละครับพี่น้องเพราะว่ามันเป็นทางลัดเนาะ ทางลัดเข้าสู่อำเภอเขมราฐครับผมก็ถือว่าดีนะครับเดี๋ยวก็สิเป็นทางหินลูกรังจังซี่ไปอีกประมาณ 400-500 เมตรครับเดี๋ยวก็สิเป็นขึ้นถนนคอนกรีต คาดว่าในอนาคตเส้นนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดคอนกรีตลงมาจนสุดแหละครับเพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็เฮ็ดมาฮอดครึ่งทางแล้ว เลาะ ป่าไผ่ที่เคยพาพี่พาน้องหาหน่อไม้นั่นล่ะครับ ตอนนานี่ล่ะเฮา ฝนตกพุ้นให้มันเพิ่น ไฮ่มันก็กำลังงามเลยพี่น้อง คือฝนจักหน่อยเนี่ย แกนฟ้อนหน่อย นี่แล้วบาดนี้ ทางดีแล้วนี่ล่ะ ป่าไผ่ เลยพาพี่พาน้องมาส่องเบิ่งหน่อไม้ เดี๋ยวถืกฝนอีกจักหน่อยก็สิออกหลายพี่น้อง คนก็มาหาอยู่เรื่อยๆ ทางดีแล้วครับบาดนี้ ว้าย ดูทางซิ่ง ทางดีหลาย สะดวกสบายครับผม คาดว่าข้างหลังที่เขาผ่านมาเมื่อกี้น่ะ บ่เกินปีนี้ปีหน้าครับ เดี๋ยวเพิ่นก็สิมาเฮ็ดเป็นคอนกรีตแบบนี้ โอ้ย หนูทางขี่หนูทางแล่น ยามพี่น้องเฮาเข้าเมืองเข้าอำเภอก็บ่ต้องลำบากคือเก่านะพี่น้อง ถนนหนทาง สวยงามครับผม ลัดออกไปทางหลังหม่องตึกข้างหน้านี่ ลัดออกขึ้นไปนี่ก็สิเป็นถนนใหญ่ล่ะครับ เดี๋ยวบอกบ่เห็นภาพเนาะ เดี๋ยวพาพี่พาน้องขี่ขึ้นไปเบิ่ง ไปเบิ่ง เบิ่งนำกันครับผม ขี่ก็ต้องใส่เกียร์หนึ่งนะครับเด้อ เพราะว่ามันเป็นเนินขึ้นไป ขี่เกียร์สูงขึ้นบ่ได้ครับผม ใส่เกียร์หนึ่ง โอ้ อยู่ในเมืองคือเป็นตาตกแฮงเลยพี่น้อง นี่คือละน้ำไหลทางเลย โอ้ ประมาณที่ในเมืองเนี่ยเป็นตาแฮงอยู่ดอก แต่หม่องเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่บ่ตกเด้อพี่น้องเด้อ จักเป็นจั่งใดดอก ฟ้าฝนก็ได้ <laughs> เอาพี่น้อง ถึงสะพานห้วยบังโกยแล้วครับ ฮอดหอนาฬิกาแล้ว โอ้ ตกแฮงเติบอยู่ แฮงบ่อยอยู่ โอ้ ถนนสวย เลี้ยวไปหั่นก็สิเป็นหม่องกลับรถใต้สะพานครับ เดี๋ยวจักมื้อหนึ่งสิพาพี่พาน้องลงไปเลี้ยวกลับรถให้เบิ่งเนาะครับเนาะ เพื่อว่าพี่น้องผู้ใดเพิ่นบ่ทันได้ฮู้ว่ามันต้องกลับรถอยู่ไสจั่งใด เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องลงไปเบิ่งจักมื้อหนึ่งครับ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอเขมราฐครับผม เห็นหอนาฬิกาเลยครับ โอ้ หอนาฬิกา ครับ ห้วยวังโพย โอ้ย ห้วยวังโพย บรรยากาศฝนตกรินครับ มันก็สิมืดๆ แหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ สวยงามอยู่ครับ สวยงามอยู่ บ่าย 2 1 นาทีครับผม 14 นาฬิกา ฟังเนี่ย 14 นาฬิกาตรงเลยพี่น้อง ครับผมพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ พาพี่น้องเบิ่งชนบทของประเทศไทย ถนนหนทางเป็นจั่งใดล่ะกะเลยเข้ามาในเมืองนี่แหละครับ เลยเข้ามาในเขมราฐ จอดอยู่หม่องป้ายนี่แหละพี่น้อง อำเภอชานุมาน 40 กิโลนะครับเด้อ อำนาจเจริญ 71 ครับผม สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆ เด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ